รัดเลยรัดเลยรัดเลย
Ultimate.
โอ้
พวก double single คืออะไร มันเป็นกิจกรรมไอแชมเปี้ยนชิพอะครับ ถ้าชนะรวดก็ได้ double single double triple แล้วแต่จำนวนครั้งที่ได้
Keep calm and hammer on. First blood. You have defeated an enemy.
ไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวโอ้เฮียอะไรวะน่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ฟอร์เรนเราไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An enemy has been defeated.
โดนสโลว์นะฟิกอะฟิกอะไม่เป็นไรคุณน่าจะยังไม่ตายให้แหลกนิดหน่อยโอเค
An enemy has been defeated.
ไป พอได้อยู่แต่แค่ฟอร์เรนเสียบู
เสียยังไงดีกว่า
<laughs>
ฟาร์มจะไม่เสร็จออกฟาร์มช้านะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันงง
เดี๋ยวดิ
จะฟาร์มจะฟาร์มช้าได้ยังไงวะ
มันเข้ามาหลังจาก buff เอา buff เสร็จไหมแล้วโอเมก้าก็อยู่นี่
ไม่คือแรดเคลียร์แรดเคลียร์ที่สองไงกูเลยงงว่ามันแรดมันเคลียร์ทีหลังสุดเลยมัน
ลองเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันโดนจับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่นะ
คิดว่ามันจับไปแล้วนะ
ยังไงมันวิ่งรออยู่
ตาย ด้วยเร็วดอ
Enemy ultimate.
ไป
Why did I forget to pack pants?
Shut down.
เอาปะ
รออยู่แล้วเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
Hit the nail on the head.
ร้านเลยร้านเลยร้านเลย
Ultimate.
ดูขวางให้มึงเล่นกันนะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้อะมีแค่ด้านหน้ากูด้านข้างให้
ได้ละ
เฮ้ยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน ได้นะ ไม่ทันวะ
Shut down.
เพื่อนช่วยมึงทันเนี่ยใช้ได้นะ
An enemy
โอ้ไผ่
ไม่ทันนะดิ
has been defeated.
สวยโอ้โหโอ้โห
หลบอันเนี้ยไอ้สัส
โอ
An enemy has been defeated.
้ ไม่ใช่แบงช้อนอย่างเป๊ะ
Keep calm and hammer on.
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready. My weapons are forged in blood.
ยอมถ้าจะเอากูขนาดเนี้ย
An enemy has been defeated.
แรปฟิกเกอร์เกอร์งัดกูเข้าบอม
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่น่าเลย
An enemy has been defeated.
พี่น่าจะดอก ดอกเนี่ยได้นะ
Ultimate. You have defeated an enemy.
ของมันเกินระวังนะเพื่อนของมันเยอะจัดเลย
ได้กูกูน่าจะยื้อมันได้สักแป๊บมันไม่ทันมันกำลังเอาทารอนเลยด้วยวะ เข้าทารอนกูน่าจะเจ็บ
ไม่เอา
ตายนะ
Ultimate.
เกิดมันเกิดมันเกิดมา
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
นาติล็อกซี่หายปะไม่ไม่หายต้อง
ความเยอะ
ต้องใช้เพอร์ไฟปะ
ได้มีแค่ Verify
ไฟล้างนี่คือหลุดออกมาเลยปะ
เอาได้นะเอาได้นะ
กูไม่มีกูเอาได้ได้
ได้หลุดเลย
เอามา
An enemy has been defeated.
ได้แค่นี้ หมดละ sorry
Your team has destroyed a tower.
กูรู้แล้วกูรู้ตัวมันเหมือนอะไรไหม มันเหมือนมาหลอกมีกระโดดไหม <laughs> เหมือนแต่ว่า
อ่ะเราก็มีกระโดดเพื่อน
ไม่แบบแบบกระโดดแบบกระโดดแบบกระโดดแบบในนอแบบคูดาไวอ่ะ
Team has destroyed a
มันเหมือนกระโดดเข้าไปปาดอะ damage มันแบบอาจจะแบบแรงไม่ถึงแต่ว่ามันแบบ damage ประมาณนั้นเนี่ยแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
โดนจับ
แล้วกูล้างก่อนจับทันปะไม่ทันเหมือนกัน กูจำไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยได้ได้ได้นะก่อนจับได้
เอาปะตีแล้วแทงให้
Kratos has been defeated. The Dark Slayer has been defeated.
Onslaught.
Ultimate is not ready.
อืม
เอาเลย อุตส่าห์เดินมาจากข้างบน มันอยู่ในพุ่ม อะไรของมึงเนี่ย
Bloodbath.
<laughs> โดนโดนฟิกลากเหรอ
ลาก ฟ้าละ
An ally has been defeated.
อะไรละ
Onslaught.
Ultimate is not ready.
Keep calm and hammer on.
ไม่ปล่อยก็ไม่ได้วะไม่เวลาน่าจะหมดก่อน
ใช่ไหม
คือเพื่อนก็เห็นว่าแม่งอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยวิ่งผ่านกันหมดเลย เฝ้าวะ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready. Our might golem has not respawned.
Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Nail in your coffin. Witness me! Dominating.
เมื่อกี้เหมือนจะกูจะล้างโดน
Double kill. Shut down. Victory.
พี่ดอยจะทำทาร่าเม็ดส้มเหรอ
<laughs> เอ้ยช่วงนี้กูเล่นขึ้นนะกูบอกเลย กูเล่นอย่างขึ้นกูกูควรเป็นผู้เล่นที่ถอดสมองเล่นตลอดเวลาวะเล่นอะไรใช้สมองช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้หัวช้า จะถอดสมองเล่นได้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน